ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียนเชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิดงานวันกุ้งจันทร์ครั้งที่ ยี่สิบแปด ภายใต้คอนเซ็ปต์ของตลาดนำนวัตกรรมเสริม เพิ่มมูลค่าพัฒนากุ้งไทยสร้างความมั่นใจ ปลอดภัยต่อผู้บริโภคนะคะ
ดิฉันขอกราบสวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง กราบเรียนท่านบัญชาสุขแก้วอธิบดีกรมประมง นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี นายกิติจันทรวิชัยวัฒน์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นางพิษศินีวินิจจิตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี นายอุกฤษวงศ์ทองสาลีประธานหอการค้า และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็สมาชิก องค์กรพันธมิตร ในภาคเกษตรกรทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ ดิฉันชมพูนุช พันธุวนิช นายกสมาคมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรี ประธานชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรี ขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมประมงที่ได้สละเวลา อันมีค่าให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันกุ้งจันทร์ครั้งที่ ยี่สิบแปด สมาคมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรีเป็นองค์กรที่มีการพัฒนาความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในจังหวัดจันทร์ เริ่มจากชมรมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรี เป็นสมาคมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรี และองค์กรอื่นๆอีกหลายๆองค์กรตามมาโดยมีส่วนร่วมในการพัฒนาอุตสาหกรรมกุ้งไทยให้เดินหน้าอย่างเข้มแข็ง เพื่อสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ และสร้างความเข้มแข็งในทุกภาคส่วนของห่วงโซ่อุตสาหกรรมการเลี้ยงกุ้ง อีกทั้งส่งเสริมและสนับสนุนห่วงโซ่อุปทานให้เกิดความยั่งยืน และตอบโจทย์ตอบโจทย์ทางด้านการตลาด ทั้งนี้เพื่อสร้างความรักความสามัคคีแก่เกษตรกรในพื้นที่ และหน่วยงานราชการในท้องถิ่น ร้านค้าปัจจัยการผลิตในสาขาอาชีพที่เกี่ยวข้องทุกแขนงในจังหวัดจันทบุรี เชื่อมโยงระดับภาค องค์กรพันธมิตร สมาคม ชมรม สหกรณ์ ทั่วทุกภาคในประเทศ ซึ่งงานวันกุ้งจันทร์ครั้งที่ ยี่สิบแปด นี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหก สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด มีกิจกรรมการออกบูธของบริษัทจำนวน ยี่สิบหก บริษัท และกิจกรรมสัมมนาวิชาการที่น่าสนใจทั้งสองวัน ในส่วนที่หนึ่ง กิจกรรมที่สมาคมได้ร่วมกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลจันทบุรี ได้จัดเทศกาลกินกุ้งระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ลานกิจกรรม Outdoor ซึ่งจัดไปเมื่อวานนี้ ประสบความสำเร็จมาก เป็นอะไรที่แบบว่าช่วยให้การ กระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ แล้วก็ส่งเสริมด้านการตลาดภายในประเทศ และเพื่อการส่งออกนะคะ สมาคมผู้เลี้ยงกุ้งจันทบุรีขอขอบคุณท่านประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงสื่อมวลชนทุกแขนง ที่เดินทางมาร่วมงานกับเราในวันนี้ ณ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานให้เกียรติกล่าวเปิดงานและทำพิธีเปิดงานวันกุ้งจันทบุรีครั้งที่ ยี่สิบแปด เป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ